ปึ๊บแล้วเราก็จะม้วน
เวลาเก็บเก็บข้างก่อน
ม้วน คือเอาสีออกข้างนอก เอารูปออกข้างนอก
ม้วนแล้วเราวางเอาไว้ก่อน
ม้วนแล้ววางไว้ก่อน อ่ะพี่บุ้งลองซิเผื่อวันนั้นคนขาด
เรา กด
<laughs> ฝ่ายทำทุกอย่างอะ
เรากดด้านนู้นก่อนก็ได้ครับหรือไม่เราล้อออกก่อนก็ได้ครับ
กด ทีละข้างได้ใช่ไหม
ครับผมได้ครับ
นี่
เลาะทีละข้าง
แล้วเราค่อยๆออกโอเคแล้วเราก็เอามันลง
โอเค
ถอยหลัง
เราให้เราระวังภาพ
ม้วนหัวลง
โอเคม้วนหัวลง
ม้วน
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะ
แล้วเราก็
ตลกตลก
ม้วนมัน
ตลก
โอเค
อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้น
แล้วทีนี้ความยากของมันจะอยู่ที่สองแผ่นกลางคือด้วยความที่มันเป็นหน้ากลม
พี่มันเขาอึ้งเลยนะเห็นผมทำท่าอย่างเงี้ย
คน
มันจะมีคานบน
สตาร์ทไปสามหกเลยเหรอ
บอกว่าคุณเป็นใครอยู่
กับล่าง ถ้าหากว่าเราเอาไม่ออก ให้เราไปทางด้านหลังแล้วเอาคานออกก่อน แต่ผมทำทุกวัน ผมก็จะ
อืม
ลองดูครับ
ต้อง
เราเลาะทางรูทางนี้ออกมาก่อน
ต้องงอไปข้างหลังหรือเปล่าคะ อาจจะยับแล้วค่ะ
ใช่ครับมันจะเป็นจังหวะนั้นเลยครับ
เอ้ย โอเค
โอ้โหเก่งจุงอ่ะ
แล้วเราก็จะม้วน
วันนี้ใช้ฝ่ายได้อ่ะ
ระวังบาด
ฝ่ายทำทุกอย่างจริง
ฝ่ายทำทุกอย่าง
กว้าง
ระดับผู้จัดการฝ่ายบำรุงรักษามาดูเองนี่
ถ้า เป็นไปได้ใส่
ไม่พลาดแน่
น่าจะ work กว่าเพราะว่าผมก็ได้เลือดทุกครั้งนะ
อืมมันคมใช่ไหม
โอเคทีนี้พอเราเสร็จปั๊บ
อันนี้
เราจะเอาเบอร์2กับเบอร์3เก็บเข้ามาก่อน
อ่า
สองมาสามตรงกลางเพราะมันใหญ่
ใช่ครับเราจะเก็บเข้ามาก่อน ใส่มาแล้วเราคลายออกมันอาจจะดูจุกจิกสักนิดนึงแต่ว่าถามว่าระยะยาวเนี่ยงานมันใช้งานได้นานแต่สมมุติว่าถ้าหากว่าเราไปเจอบูธที่มันเล็กๆเราไม่ต้องเอาโครงมาหรอกครับเราเอาเนี่ยแล้วเราเอาไปหนีบ
อื
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ม
เราไปหนีบกับบูธสำเร็จรูป
อาจารย์ว่าให้มันเสียบ้างไม่งั้นเดี๋ยวคุณก็ไม่ได้ทำใหม่นะ
จ้าแหม
จ้ะ
เอาละ
พอดี
เจมาเอง เจสั่ง
ใช่ครับเราจะค่อยๆคลายมันออกมาให้ตึงแล้วอย่าให้มันปีนกันอย่าให้แถบไม่เหล็กมันปีนกัน
ขยาย
โอเค แล้วเราค่อยเอาอันนี้เข้า คลาย ค่อยๆคลายออก
เดี๋ยวของซูเซอร์เราให้ซูเซอร์เขาประกอบเอง
ใช่ค่ะพี่บอกเอาเลยอยู่
แต่ซูเซอร์นี่รู้สึกเขาก็เคยอยู่นะฮะ
เคยอยู่ใช่ไหม
อ๋อมีอันนี้บ้าง
น่าจะเคยอยู่แหละพี่ของมันเคยกัน
เขาเขาออกงานบ่อยใช่ไหม
เคยแต่ไอ้คนที่เคยมันไม่ได้มา
อ่ะทีนี้วิธีการ
ลงมาก่อนแล้วเอาคานบน
นี่
ครับผม
เอาคานบนออกก่อนนะ
ก็คือทยอยเก็บเสาออกถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าเราจะแต่ว่าผมเนี่ยจะเป็นคนจุกจิกนิดนึงคือผมจะเอาออกเป็นชุดๆไป
โอเค
ผมจะเอาอันนี้เสร็จแล้วผมก็จะนับก่อนว่าอันนี้คือ4ละ เอาออกมาแล้ว4คือผมจะนับทุกๆครั้งที่ผมเก็บไว้เราก็จะค่อยๆเอานี้ออก
อันนี้ไม่จำเป็นต้องมี sequence ว่าด้านไหนส่วนไหน
ครับผมเราเอาอันไหนออกเลยก็ได้ครับ
ได้หมดเลย
ดึงขึ้นนิดนึงเราจะจับที่ทางด้านล่างครับ
ดันขึ้นสไลด์
เราก็ยก ใช่ครับแล้วเราก็จะยก
เดี๋ยววันที่ไปกลางที่
โอเคขอโทษครับ
แก๊ปมา
โรงแรมพี่บุ๊กก็ไปด้วยกันเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวเอาแก๊ปไปด้วย
แกเป็นไหม
แก๊ปถอดเสาอันนี้
ถอดเบาๆนะเดี๋ยวโครงพัง
เอายกขึ้นนิดนึงนะแล้วก็สไลด์ออก
แล้วก็เก็บหัวแหลมไว้ทางเดียวกัน
โครงพังไม่เป็นไรอย่าให้คานพัง
ใช่ครับ
มีคานด้วย
คาน
พี่ออกไป
โอ้ยเสียงดังว่ะ
1 2 3 4 5 6
ใช่
คนแก่คุยกันต้องเสียงดังหน่อยหูไม่ดี
โหไม่ดีอ่ะดีอย่างเดียวพออายุมากอ่ะหูตึง เลยคุยเสียงดัง พี่นุชกับพี่เล็ก
โอ้โหแก๊ป
โอเค
เก็บกัน6ตัว
เวลาเรากดเราจับจากตรงนี้แล้วเรากดตรงมันเป็นรูปตัววี ถ้าหากว่าเป็นพื้นแบบนี้มันจะง่ายมาก ตรงนี้จะพื้นแบบนี้จะง่ายมาก
เหมือนหนัง
อื
จับตั้
เลยนะที่แบบแป๊บเดียว
ม
งขึ้นเราจะ
หายตัวไปเลย
ใช่ เหมือนกับผมขอโทษนะครับถ้าเป็นพื้นตรงนี้ เวลากลางจะ
อืม
เวลาผูกก็จะ
อ
มันรื่นปึ๊ดปลือ
ื ม
มันจะเป็นน้ำหนักของมันลองดูได้เลย
เรา
ไม่อ๋อไม่เป็นครับไม่เป็น
เขาไม่ได้ท้อง
อืม
ลอง
เขาไม่ได้ท้อง
ดึงดูได้นะครับเพราะว่า
อ้าวแล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้ท้อง
น้ำหนักมันจะต่างมันจะต่างกันลิบลับเลย
แล้วเขาสองขีดนี่
เขาไม่ได้ท้องพี่เล็กบอกเขาไม่ได้ท้อง
แล้วของใครอ่ะ
แล้วพอเวลาเราผูกเรา
โอปอ
โอปอ
กดลงรูปตัววี
พี่เล็กโกหกเหรอ
โอปอ2 ขีด
ครับผมใช่มันจะลื่น โอเค
โอเคค่ะขอบคุณมากมาก
ได้เลยครับ
เดี๋ยววันงานกลางไม่ได้จะเอารถมารับ
เบอร์ที่ผมโทรหาครับ โทรมาหาผมได้เลยครับถ้าหากว่าติดตรงไหนอะไรยังไง
อันนี้คืออะไร จะไปในทันใด
จะไปทันไหน
ไอ้ไปนี่ ผมยังไม่แน่ใจฮะ
ไม่เอาไปเลย
โทรหาเลยจะไปในทันใด
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นตัว roll up ครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าของฟิวเจอร์หรือเปล่า
อ๋อเอาไว้ทำอะไรนะคะ
อ้าว
อ๋อไอ้ที่มันเป็นอันเล็กอีกอัน